แปดเดือนถ่ายยากเบ่งหน้าดำหน้าแดง กินผักผลไม้ที่มีกากใยแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้นเลยทำไงดีคะแม่กินนมอะไรคะ คุณวันวิสาณตอนนี้น้องกินนมอะไรก่อนหน้านี้เคยเป็นไหมหรือเพิ่งมาเป็นตอนที่กินข้าวและเลเวลของการบดปั่นข้าวมันหยาบขึ้นเลยในทันทีทันใดไหม นะคะอ่ามันหยาบขึ้นเลยในทันทีทันใดไหมอ่ะถ้ายังไม่ได้ตอบแม่โบมาแม่โบจะไม่สามารถให้พูดเพิ่มเติมอย่างอื่นได้อันเดี๋ยวแม่โบพูดรวมๆนะคะคุณวันวิสานะคะยังไม่ได้ตอบแม่โบมา แต่ที่เริ่มอาหารเสริมตามวัยคุณแม่ดูนิดนึงว่าลูกคุณแม่ค่ะที่แม่โบเคยเจอเคสนะคือคุณแม่ค่ะบดเป็นข้าวกล้องข้าวโพดฟักทองนะคะโอ๊ตทุกอย่างแทบแทบจะเป็นตระกูลที่มีหัวมีแป้งเยอะว่างั้นเถอะทีนี้ปรากฏแล้วลูกค่ะโอ้ยเบ่งหน้าดำหน้าแดงถ่ายยากมากแม่นะคะแม่โบก็เลยลองเอาแม่เดี๋ยวดูซิดูซิ เพราะข้าวกล้องบางทีเด็กบางคนกินแล้วท้องผูกบางคนบางคนกินกับข้าวโพดท้องผูกบางคนกินกับฟักทองบางคนกินกับเผือกกินกับมันอะไรเงี้ยท้องผูกแม่โบก็บอกว่าลองปรับสิแม่เอาตำลึงใส่ซิเอาคะน้าใส่ซิเอาผักใบเขียวใส่สิแม่เออลองดูซิว่าดีขึ้นไหมอ่ะลองปรับเอ้าปรากฏว่าเออก็ก็ดีขึ้นแล้วก็อันนี้อีกอ่าคุณแม่ถ้าท้องผูกน้ำพรุนยังเอาน้ำพรุนให้ลูกกินยังเอาน้ำแอปเปิลให้ลูกกินยังอ่ะลองดูซิลองดูซิแม่ผลไม้มะละกอให้ลูกกินยังอ่ะลองดูซิลองดูซิกับอีกอย่างหนึ่งก็คือบดบางคนนะคะบดหยาบเกินไปคือมันจะต้องเป็น step เนาะหกเดือนถึงแปดเดือนจะต้องลักษณะเหมือนโจ๊กเหมือนเรากินโจ๊กแม่โบเน้นว่าควรที่จะบดให้ลูกมากกว่าเพื่อให้ลูกได้ฝึกเรื่องของการบดเคี้ยวมันหยาบเกินไปคุณแม่ลองลดเลเวลลงมาลองลดเลเวลลงมาบางทีเราปรับอาหารเร็วไปค่ะมันจะทำให้ลูกท้องผูกหมายถึงว่าปรับเลเวลความหยาบนะคะให้มันหยาบเพิ่มมากขึ้นเลยมันอาจจะท้องผูกกับอีกอย่างหนึ่งคือน้ำน้ำถึงหรือเปล่าน้ำเปล่าอะค่ะเวลาที่คุณแม่ป้อนข้าวให้ลูกข้าวหนึ่งมื้อเหมือนนมหนึ่งมื้อลูกเขาจะนมหายไปสมมุติแม่ให้ลูกกินข้าวใช่ไหมนมลูกจะลดลงในนมมีน้ำน้ำลดปุ๊บเป็นยังไงคะปกติเรากินน้ำน้อยก็ฉี่ลำบากแล้วอึก็ท้องผูกนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคือตัวเองเพิ่มน้ำให้ได้หลังจากที่ลูกกินข้าวเสร็จน้ำเนี่ยให้ได้อย่างน้อยเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ออนหลังจากกินข้าวหรือถ้าลูกตัวเองค่ะกินนมเยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้องน้ำเยอะก็ได้แบบนี้นะคะโอเคไหมนะแล้วก็ น้ำพรุนน้ำแอปเปิลที่แม่โบบอกไปนะคะแล้วก็ดูลักษณะความหยาบนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจนมมีการเปลี่ยนอะไรอย่างไรหรือไม่นะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ากินนมแม่หรือนมผงข้อมูลตรงนี้ไม่ครบถ้วนนะคะแม่โบพูดเลยแล้วก็ทำกายบริหารให้ลูกส่วนใหญ่ แปดเก้า เดือนน้องก็มักจะเริ่มนั่งเกาะยืนเกาะอะไรพวกนี้แล้วนะคะถ้าลูกสามารถพยายามฝึกพัฒนาการให้ลูกเกาะยืนเกาะเดินให้มันมีการเคลื่อนไหวหรือถ้าทำไม่ได้ก็แม่โบนะคะเมื่อวานพูดถึงเรื่องของเอ่อกายบริหารให้ลูกแล้วก็ลงคลิปให้เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์และในเรื่องของลูกท้องผูกทำอย่างไรไม่ว่าจะเป็นนวดท้องนะคะทำท่าปั่นจักรยานในอากาศเท้าชิดงอเข่าชิดพุงลองไปปรับใช้ดูนะคะโอเคไหมคะ